ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็จะมานำเสนอสินค้าผมที่ขายใน Shopee นะครับ อันนี้ก็เป็นประตูบานเลื่อนรางแขวนนะฮะ บานเลื่อนรางแขวนผมจะใส่อลูมิเนียมหนา 1.2 มิล หนา 1.2 มิลยี่ห้อตลาดนะครับยี่ห้อตลาดไม่ใช่ยี่ห้อที่ไม่ใช่ตลาดนะครับบางคนบอกว่า ผมเคยไปซื้อบางร้านบอกว่าเอา 1.2 พอได้จริงๆเป็น 1.0 นะฮะหลังจากนั้นผมก็เลยใช้ยี่ห้อตลาดไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อ นั่น นะฮะ มันคุณภาพดีกว่ากันนะฮะ แล้วบานสวิงหรือว่าบานเลื่อนรางแขวนบนที่ผมทำ ผมจะ ใส่ข้างล่างเป็นลูกฟักนะฮะ ไม่ใช่ลูกฟักด้านเดียวนะครับผมเป็นลูกฟักสองหน้าเห็นไหมฮะ สวยไหมครับด้านลูกฟักสองหน้าผมใส่ให้นะครับ ผมเน้นคุณภาพนะฮะเน้นคุณภาพนะฮะเน้นคุณภาพ ไอ้ลูกฟักสองหน้ามันก็จะมาใส่กันอย่างนี้เห็นไหม ใส่ไปเรื่อยๆตึ๊บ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 นี่ฮะ ไม่ใช่ฟักหน้าเดียวนะฮะ ฟักเรียบสองหน้า หรือว่าฟักรอนคู่สองหน้าอันนี้มันจะสวยกว่านะครับ ฟักอย่างนี้นะฮะ นี่เห็นไหม ฟักอย่างนี้มันจะสวยกว่านะฮะ ถึงต้นทุนมันจะ แพงกว่าแต่อยากให้ลูกค้า พึงพอใจมั่นใจในคุณภาพ มั่นใจในสินค้าของผมนะฮะ ด้านล่างผมใส่ลูกฟักให้ ด้านบนผมใส่กระจก ใส่กระจกทุกอย่างหนา 1.2 นะฮะ ใส่มือจับให้ นะฮะใส่มือจับให้ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ตัวรางนะฮะ แถมรางให้นะครับแล้วก็เป็นตัว จับล็อกให้เจาะจับล็อกให้นะฮะ ให้ เจาะไอ้ตรงนี้ให้นะครับตรงนี้ นะเพื่อที่คุณจะได้ไป ใส่บิดล็อกตัวนี้ นี่ฮะ เนี่ย ตัวล็อกตัวนี้ ผมใช้ของ โฮย่า ผมดูแล้วใช้แล้วผมว่ามันดูดีนะฮะดูดีมีราศีนะครับผมก็เลยใช้ของโฮย่านะฮะถ้าใครอยากซื้อสินค้าผมไปหา ถ้าใน YouTube ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แต่ใน Facebook ไม่สามารถทิ้งไว้ได้ใน Facebook คุณก็ไปสามารถที่จะไปซื้อใน Shopee แล้วก็บอกว่า ประตูบานสวิงประตูเลื่อนบานเลื่อนแขวนแต่ขายในนาม งานอลูมิเนียมนะฮะงานอลูมิเนียมมุ้งลวดนะครับ ก็กดเข้าสั่งซื้อได้เลยถ้าเป็นบานเลื่อนรางแขวนนะฮะ บานเลื่อนรางแขวน ถ้าเป็นบานเลื่อนรางแขวนผมจะตีขนาดไว้ที่ สูง205 205รวมหมดนะฮะ205แล้วด้านกว้าง105นะครับ105เซน105เซนด้านสูง205เซน นะครับถ้า ราคาเดียวแต่ถ้าจะใครเอาต่ำกว่านี้ คุณอยากได้ตามขนาดวงกบของคุณคุณก็ ซื้อเสร็จคุณทักแชทไปว่าอยากได้ขนาด แต่มีข้อแม้ว่าต้องสูงไม่เกิน205คุณก็ต้องเอา ด้านกว้างคุณก็บอกได้ผมเอา85เอา70ก็ได้นะฮะสูง205คุณอาจจะเอาต่ำ200 204 203ก็ได้อย่างนี้ฮะ อันนี้ผมก็จะติดอันนี้ผมติดไปให้เลยนะครับบางคนกลัวติดไม่เป็นนะครับผมติดไปให้ผมก็จะเอา เวลาส่งไปผมก็จะส่งไปอย่างนี้นะครับ เนี่ย แล้วผมก็จะเอา อะไรอ่ะเอา bubble พัดไอ้มัดรอบนะครับส่งไปนะฮะ คิดว่าแข็งแรงนะครับอย่าลืมนะครับใครอยากได้บานเลื่อนคุณภาพไม่ว่าจะเป็น ถามว่าทำไมต้องใส่ฟักล่าง บางคน กันแมว กันหมานะฮะหรือกันไม่อยากให้ใครเห็นข้างล่าง หรือว่าเวลาคุณถูพื้น ไม้ถูพื้นอาจจะไปโดนกระจกแล้วมันแตก นะฮะเขาก็ใส่ลูกฟักก็ได้ หรือถ้าใครเป็นผู้รับเหมานะครับผมแนะนำ รับเหมาตามโรงคลินิกตามโรงพยาบาลส่วนมากเขาไม่เน้นกระจกหมดหรอกครับ คุณเห็นตามโรงพยาบาลไหมมีลูกฟักข้างล่าง อันนี้ก็เป็น กระจก คุณสามารถสั่งผมได้นะครับสั่งผมได้ หรือว่าใครจะมารับเองก็ได้นะครับแต่ต้องสั่งผมก่อนนะฮะ ถ้าจะมารับเองนี่ นะฮะคุณก็ต้องสั่งผมก่อนผมก็จะมีไลน์ไปให้นะฮะหรือใครพี่ๆป้าๆน้าอาอยาก จะทำเห็นผมทำแล้ว ผมสอนแล้วมันฮึบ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 ขึ้น อยากจะทำนะฮะ คุณก็ ดูผมทำแล้วก็เอาวงกบมาผมสามารถที่จะเจาะให้ได้ตัดให้คุณครบเซตส่งไปให้พี่ประกอบเองก็ได้ นะฮะ ลองดูนะครับผมเห็นไหมฮะ ตัวนี้นะ 1.2 โอเคครับผมคลิปนี้พูดไปวนมาก็ข้างล่างเป็นลูกฟักข้างบนเป็น กระจกนะครับใครอยากได้ก็ สั่งซื้อใน Shopee หรือว่าไลน์มาโดยตรงกับผมก็ได้นะครับขอบคุณมากครับ